สวัสดีครับ ผมบังบิด เอ เค คาร์ นะครับ เราอยู่กันที่เดิมนะครับ ที่เต็นท์รถ เอ เค คาร์ สาขาหน้าโรงเรียนปินนะครับ เต็นท์ที่เปิดมานานกว่า สี่สิบ ปีครับ ตอนนี้เราไม่เอารถชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อย้อมแมวกอไม้มาให้ขายให้ท่านลูกค้านะครับ เรื่องนี้ไว้ใจเราได้นะครับ เราไม่เอารถคันเดียวมาเสียรถทั้งระบบนะครับ รถในเครือเรามีกว่า สี่ร้อย คันนะครับ อยากได้รถรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ทักแชทสอบถามมาได้นะครับ อ่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สาขาหน้าโรงเรียนปินนะครับ ผมดูแลนะครับ อ่ะ วันนี้ต้องบอกว่ามากับ rare item เลย ตัวนี้ไม่ค่อยมีนะ ในตลาดอะนับคันได้เลย ผมบอกเลยว่านับคันได้เลย ตัวนี้ครับเป็น บี ที ห้าสิบ ตอนเดียวกระบะตอนเดียวครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ไมล์วิ่งไปรู้สึกว่าจะประมาณ สี่หมื่น โล เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่ะ เริ่มกันเลย มาดูที่ด้านหน้าเลยครับ ไฟหน้ากระบะตอนเดียวเป็นโปรเจคเตอร์แล้วอ่ะ หายากนะ ปกติเขาจะใส่ไฟหลอดนะครับ ตัวนี้เขาว่าจัดเต็มเลย โคโดดีไซน์นะครับ ด้านหน้าของเขาครับ Mazda จะมาในรูปทรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเก๋งหรือว่ากระบะนะครับ ก็คือจะมีกระจังหน้าโครเมียมยาวๆไปเนี่ย ยาวมาเลยไฟมานี้เลยนะครับ คือมันด้านหน้าเหมือนพวกแบบ ซี เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์ ไฟว์ เลยอะสวยนะ แล้วได้เครื่อง Blue Power หนึ่งจุดเก้า ด้วย ตัวเนี้ยมีไฟตัดหมอกมาในตัวแล้วนะครับ ตั้งแต่โรงงานนะ กระบะตอนเดียวส่วนมากไม่ค่อยให้มานะครับ สวยเลย สีที่ท่านเห็นนี้ครับ ไม่ได้กลับสีมานะครับ เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ สีเทาแลมโบ เขาเรียกกันว่าเทาแลมโบนะครับ สวยมาก ตัวจริงสวยมาก ขับไปที่ไหนก็มีคนแต่บอกว่าสวยนะครับ เลขไมล์น้อยด้วย ราคาวันนี้ลดให้เลย สามหมื่น บาท จากป้ายจากเพจเลยนะครับ ลดให้เลย สามหมื่น แม็กลงมาให้แล้วนะครับ แม็กแต่งคู่หน้านะครับ เอาใจวัยรุ่นเลยนะครับ หรือว่าวัยไม่อยากจะแก่ก็ได้ ทรงนี้ขับได้นะครับ สวยมาก ล้อกระบะและบรรทุกด้านหลังมีมาให้นะครับ ติ๊กเกอร์ติดแต่งสวยๆนะครับ แต่งแค่ภายนอกให้มันดูดีดูดูหล่อนะครับ แต่ไม่ได้ยุ่งกับตัวเครื่องยนต์นะครับ เครื่องกล่องไม่ได้ยุ่งนะครับ อ่า มาดูด้านหลังหน่อย เขาจะมีโลโก้ บี ที ห้าสิบ ติดมาให้ชัดเจนตัวนูนแบบนี้นะครับ พร้อมกับท่อ ท่อเลสสีรุ้งมาให้แล้ว สวยๆเลย เสียงเพราะๆกันเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนิดนึง รอในบ้านเลยก็ได้ลูก เอ้ยใน อะไรฮะอะไรฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เข้าไปดู อะไรฮะ อะไรฮะ รอในออฟฟิศ รอในออฟฟิศ แป๊บ โอเคมาต่อกัน ภายในนะครับ อย่างที่ท่านเห็นเลยนะครับ ภายในของ บี ที ห้าสิบ นะครับ เริ่มตั้งแต่แผงประตูเข้ามาเลย ก็มี curve มีดีไซน์ของเขานะครับ คอนโซลนะครับมีช่องเก็บของเล็กๆตรงนี้มาให้นะครับ สไตล์ บี ที ห้าสิบ นะครับ ไม่ได้คล้ายๆ Isuzu เลย เหมือนกำลังไลฟ์ Isuzu อยู่อะ วิทยุนะครับจอเดิมติดโรงงานนะครับเป็นจอเล่น ซี ดี นะครับ แอร์อนาล็อก ทั่วไปนะครับ เอาเลขไมล์ผมบอกผิดเมื่อกี้นึกว่า สี่หมื่น กว่าคันนี้ ห้าหมื่น กว่า บอกผิดแต่ต่างกันไม่เยอะครับคันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่น เห็นปะ ห้าหมื่นแปดพันหกร้อย กว่าโล ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ ยังไม่เยอะนะครับกระบะ ตอนเดียวอายุประมาณสามปีกว่าก็ถือว่าไม่เยอะนะครับตกวิ่งปีละหมื่นกว่าโลเองอะถ้าเฉลี่ยต่อปีนะ ห้าหมื่น โล ไอ พลาสติก ที่บังแดดยังมีอยู่เลยนะครับสองฝั่งเลยนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังสองตอนแยกนะครับ คนขับแยกออกอิสระต่อคนนั่งข้างนะครับไม่เหมือนรุ่นเก่าครับรุ่นปัจจุบันเดี๋ยวนี้เขาจะรุ่นใหม่ ปรับแยกกันนะครับบางทีเมื่อก่อนนี้โอ้ไอทีนี่ไปทั้งชุดเลยนะครับ อ่ะ บุ๊กเบิร์กมีมาให้ครบนะครับ คู่มือการใช้ลงใช้รถนะครับ มีมาอ่านเป็นเล่มอย่างนี้เลย อ่ะ ราคาดูนี่ผมเอาให้เปิดราคาดู ราคาเราตั้งนะครับ ที่หน้ารถนะ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน อันนี้ไม่ได้เพิ่งเขียนนะครับ แต่ตอนนี้เราปรับราคาลง ไป สามหมื่น อ่ะเดี๋ยวมาสรุปกัน ดูห้อง เครื่องหน่อยห้องเครื่องหน่อย ดูเครื่องยนต์เขาหน่อย สวยมากสีนี้บอกเลย เอาไปแบบไม่ซ้ำใครอ่ะได้รถปีใหม่ไม่น้อยด้วยอ่ะ จบจบ เครื่องก็บล็อกเดียวกับ Isuzu แล้วนะครับแค่มันเป็นยี่ห้อ Mazda เฉยๆนะครับ อ่า เครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับอย่างที่ท่านเห็นเลย ตัวนี้นะครับ น็อต ฝากระโปรงไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ หรือทำสีแต่อย่างใดนะครับน็อตแก้มเดิมนะครับ ไล่ไปเลย น็อตคานเคิร์นเดิมไม่มีการทำสีแต่อย่างใดนะครับ แผ่นเพจเดิมนะครับ ไม่มียับยุยี่หรือว่า ปักหมุดมาใหม่นะครับ เดิมหมดแก้มซ้ายแก้มขวา อ่ะยังไงเราก็รับประกันอยู่แล้วนะครับ ตรวจพบเจอว่ารถเราชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมกอไม้เอามาคืนที่เราได้เลยนะครับ ทุกคัน อ่ะสรุปราคากันนะครับ ตัวนี้เป็น Mazda BT ห้าสิบ นะครับ กระบะตอนเดียวนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ใหม่ ห้าหมื่น กว่าโล ราคาผมตั้งอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท แต่ว่าเราปรับราคาลงแล้วครับ ปรับไปเลย สามหมื่น ก็จะเท่ากับราคาเหลือเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถูกมาก ได้รถนะไปซื้อโฉมปัจจุบันก็ได้หน้านี้เลยนะครับ โฉมเดียวใกล้เคียงกับน้องๆป้ายแดงอ่ะ พูดอย่างนี้จะบอกป้ายแดงก็เบอร์ไป น้องๆป้ายแดงเลยนะครับ คันนี้สีเทาแลมโบจากโรงงานด้วยนะครับ สวยมาก ใครหาอยู่กระบะตอนเดียวเขาว่ากระบะทำเงินนะครับ ฟรีดาวน์นะ ออกรถศูนย์บาทได้เลย ผ่อนตกประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเอง ผ่อนถูกด้วย ห้าพัน กว่า ได้กระบะไปทำกินเลย เอาไป ไปดีลกับเคอรี่ ไปดีลกับอะไรได้เลยนะครับ แฟตเอ็ก อะไรขนของ เอาไปทำมาหากินนะครับ ยังไงก็ฝากเต็นท์รถ เอ เค คาร์ สาขาหน้าโรงเรียนปิ้นนะครับ รถในเครือเรามีกว่า สี่ร้อย คัน อยากได้รถยี่ห้อไหนรุ่นไหนจะขายรถซื้อรถบอกทักแชทมาสอบถามหรือว่าโทรหาผมโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์อยู่ในเพจอยู่แล้วนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ